ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนะคะ ปัญญาเนี่ยค่ะจะทำให้กุศลต่างๆเจริญขึ้น ทั้งความอดทน เวลาที่ประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ก็อดทนได้นะคะ หรือประสบกับสิ่งที่น่าพอใจก็ยังอดทน ที่จะไม่ให้เป็นโลภะอย่างรุนแรงหรือว่าแล้วแต่กำลังของปัญญา และกุศลอื่นๆก็เจริญด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของการฟังธรรมะหรือการที่จะอบรมเจริญปัญญาแต่ความเห็นถูกก็จะเป็นสังขารขันธ์ ซึ่งจะนำมาซึ่งกุศลประการอื่นๆ เพราะมีความเห็นถูก ถ้าเรารักสุขเกลียดทุกข์นะคะ คนอื่นก็เหมือนกันน่ะ จะต่างกันยังไง และเราจะไปเบียดเบียนเขาไหม เราไม่ได้ทำอกุศลกรรมแล้วนะคะ เพราะเรารู้ เรามีเมตตาไหม เพราะเหตุว่าทุกคนเนี่ยค่ะ จะรู้สึกอบอุ่นนะคะ สบายใจ ถ้ามีเพื่อน มีคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีความหวังดี เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะเป็นคนที่ช่วยและก็เกื้อกูลและมีความหวังดีต่อคนอื่นไหม ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะรู้เลยค่ะ มีความเข้าใจในความทุกข์ของคนอื่นนะคะ ซึ่งก็เป็นกรุณา คนที่มีความทุกข์หลายรูปแบบเหลือเกิน ชีวิตเนี่ยต่างกันมาก ทุกข์แต่ละชีวิตก็ต่างๆกันไป แต่ก็เป็นทุกข์ ถ้าเราสามารถที่จะช่วยให้เขาคลายทุกข์ได้โดยกาย โดยวาจา หรือโดยความหวังดีซึ่งเป็นใจ ซึ่งจะทำให้การกระทำทุกอย่างนะคะ เป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์ ทั้งกับบุคคลอื่น และก็กับตนเองด้วย เพราะขณะนั้นเป็นจิตที่ไม่ใช่เห็นแก่ตัว ไม่ใช่คิดถึงแต่ประโยชน์ของตน